เดี๋ยวมันบ่ได้ยินหยังใด
อืม
มันบ่เฮ็ดหยังใดมันบ่กินหยังใด
อืม
กินแล้วมากาแฟกิน
ยังกำลังส่งอยู่ เมื่อกี้คำนวณแผนกันอยู่
สามสิบแผ่น
เสือไปวัดนั่นไหมขอบเหล็ก
อันนี้สามสิบแผ่นคือครบเลยได้ลุงพวกผมนับ ไอ้ซื้อมาไว้เลยเด้ สียิ่งขังเทิงก้อนแล้วก็ที่ทางลบนะ
อันนี้ให้ไปเขียนเหล็ก
อันเพิ่นโอ้ย เพิ่นนี่กันนะมันวุ่นวายตะกับดากเว้ย เมียกับหัวตะกับนะ
กางเกงก็ขาดโอ้ย
เฮ็ดงานทะลุเป่าเฮ็ดงานทะลุเป่าเนาะ
เบิ่งแน่นะสู
ข่อยใส่กางเกงในอยู่โอ้บ่แม่นข่อยใส่กางเกงขาสั้นอยู่
ตั้งแต่ร่องมันนะตั้งแต่ร่องตัวนี้ก่อน
มื้อนี้เพิ่นมาเฝ้าเมียนี่ สิบ่ไปไสได้เด้อเนาะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาไป
อ่อนอัว
เอาปากกาเนี่ย
อ่อนอัวเมียอยู่นี่ล่ะ
คนคนติดเมียอย่างนี้
อืม อืม
เราเป็นคนโสด
เฮาคนโสดเฮาบ่เข้าใจดอก อืมผู้เขาเจ้ามีเมียเขาเจ้าก็สินั่งเฝ้าเมียอยู่นี่ล่ะมื้อนี้ คือสิบ่ออกไปไสดอกเนาะ
ที่ทักเฝ้าเขาเจ้า
ตะสู้ตะสู้ก็ยังนั่งเฝ้ากันอยู่
ข่อยมาถ่ายคลิปซื่อ
มันอยู่มุมไผ่มุมมันมุมสลา
ๆโอ้ก็จะได้ถ่ายแต่ละหลายมื้อใดก็สีลายสีลายอยู่อ่ะ ไก่ข่อยถ่ายน้องอื่นน้ำแน่ ตะยาชีก็ยังบ่ได้อันตะโยนละอัน เอียงก่อนอยู่ลั่นสมพรปากได้ยายาชีก็เลยพูนข่อยอยู่ทั้งฝ้าผมก็ยังนํไปอยู่
คุยไปคุยมาบางทีก็จะทะเลาะกันเองเนี่ยนะ
อืม
โอ้ยหักเบิดเจ้าเลย
รถกันเทศเหรอครับ
แต่ลงคลิปก่อน
อ๋อไม่มีครับ
มื้อนี้สิให้ข่อยไปกวนอีกบ่มื้อนี้ มื้อนี้สิไปกวนข่อยอีกบ่มื้อนี้
เอาคลิปนึง
เอาคลิปนึง
เอาคลิปนึง มาบัดนี้หอยโพดตีคู่กับเพิ่มอ่ะ พอกับปฏิบัติบอก
ทำให้เสือ
คู่กับเสือบ่ เจ้าก็น้อย เจ้าก็แย่คนเข็ม
บ่มีบ่มีครูเจ้าเฮ็ดนั่นกับป้าแต่บ้านนี่ก็ได้เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหมักสองแสบนั่น ยาชีนะ
อืม
แล้วมาเกี่ยวข่อยไปอยู่เนี่ยบ้า
อืม อืม
เออเพื่อมีแบบกันยังละค่อยอด
ร้อยห้าสิบ
ค่อยยังละไป ค่อยไม่ได้เขาเพื่อไปแล้วบักสองแซ่บนะ
สอง
จะถามมันไป จะถามมันไป
ตามกล้องอยู่
จะถามมันไปลูกชายเจ้า
ถามมันเห็นยัง
มึงนอนหรือมึงซ้อมตาย จะถามมันไป
บ่
บอกให้ไปถาม
บ่ได้ถาม
ยังว่ามื้อนี้เดี๋ยวมาเอาครับต่อ
ที่หนาแล้วค่ะเพราะว่าหามัน
ครับผม
อืม
โทรมาเช็คของครับ
มายิบผ้านี่มองมันสิแล้วนะมาหาถามนั่นถามนี่อยู่หั่น
อืม
นายสิมิน
อืมว่าสันเถาะ
เออ ว่าจังซั่น
อืมขอหันได้มีคำบอกเนาะเจ้าเนาะ
เออ
นายนาย
ว่าจังซั่นล่ะ
ลุงเสือไปตรงไหนสมมุติเนี่ยสบายดีปะ
เออเราก็สบายดีอยู่
เราไปหาปูหาปลา
เออเราไปอันนั้น
อืม
อันเบิ่ง เฝ้าเตาเราเราเฝ้าทาน
อ๋อ โอ้เราเห็นธุรกิจมืดเลยนี่
โอ้ยเราเฮ็ดธุรกิจมือไป
เผาถ่านขาย
เออ
นี่ครับผม เพิ่นยกชัดแล้ว ถืออยู่บ่ โอ้นี่ครับ นี่ครับเสือเหลือง วันนี้วันจันทร์สีเหลือง
เอารถมาไหม เดี๋ยวพาไปซื้อแผ่นฝา
ฮะ
อื
บอบอขี้ขัน
ม
ไว้ไอ้รถตัวเดียวนั่งยิงมันแล้วเดี๋ยวนี้
ก็ถึงว่าไง
<laughs>
มาไปโดนนะเด็
น็อตซื้อมาสามกล่องอะตกไปกล่องนึงใช้ไปสองกล่อง
เออ เออ
อ่าเป็นยังไงบ้าง
เออ
ความรู้สึก ที่ว่ามือใหญ่น็อตไหม
เออ
มันไม่ได้ใหญ่ผู้เดียวเด้อ
จนทุกมือกูไม่ได้จมให้มึงได้หลายน็อตลน
มันไม่เสียนะครับมันลนอยู่นะมันเสีย
เออ
นี่ รู้แล้วว่าทำไมขาพี่ถึงเจ็บ
เก่งไหมเก่งไหม เก่งไหม
ไม่เก่งแต่เก่ง
<laughs> เพื่อนจะไปซื้อเองของเพื่อนเองดอกเขาไปซื้อมาถึกใจเพื่อนมันจะไปเอายางหนา ปุ่นอ่ะเอสซีจอกซีจีเพื่อนปุ่นอ่ะ
ที่ได้เห็ดบ่ล่ะนี่ เปิดเฮ็ดโค้งแล้ว
เขากับเฮ็ดโค้งตัว
นี่มันก็
นี่เด็กกับค่ำนี่เด็กกับเฮ็ดโค้งข้างนอกนี่เด็กหามเอ้ย บักกันนี่ มึงหาเรื่องหาเล่าเลยเมื่อได้กูตียักบาทเด้ <laughs> นี่หาเรื่องหาเล่าหาเรื่องหาเล่ากี่ขานนอนเว้นเลยนะมึงไหม
แผ่นฟ้าด้วยแผ่นฟ้า
นี่ครับผมบรรยากาศ วันนี้ก็ เหตุการณ์เหตุงาน
เนี่ยการเนี่ยงาน
เมืดเมืด เมืด เมืดลมแรงชักว่าว <laughs> ลมแรงลมแรง แค่หยัง แล่นว่าว เด้อก็เชื่อมนี่ให้มันแล้วตัวอย่ามาหาลีลาเลยเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่ว มันสิบ่แล้ว
นั่นเกี่ยวมันมาก่อน
เชื่อมเหล็กดึงล็อกล็อกล็อกแล้วก็ตีโค้งมันแล้วโลดนี่ ยิงทีเดียวก็ได้ตัวเพิ่นสิซื้อมายามใดก็ยิงยามนั้นน่ะถ้าเพิ่นบ่ซื้อมาเฮาก็บ่ยิงก็แค่นั้นน่ะเฮาตีโค้ง
เห็นลากไปอ้วนๆเนี่ย
เออมึงก็จะ อย่างดีแล้วดีแล้วดีแล้วเพิ่นไปโอนอัวอยู่หั่นน่ะ
เอินมันอีกดู เอินมันอีกดู
<laughs> ดีแล้วเอิ้นไปเพิ่นไปโอนอัวอยู่หั่นน่ะ
เอินมา
อืม
ปรับไอ้ไอ้เขาเรียกยังไง
ทัศนคติเด้
อืม เป็นคือไปโอนอัวแถวเดียวกัน
เอ้าเมียเพิ่นอยู่หั่นเนาะเพิ่นก็สิไปโอนอัวเมียเพิ่นตัว
แล้วมันขึ้นจะโอนอัวก็พ่อบ่เดี๋ยวนี้
บ่
โอนอัวกันสองคนอยู่ถึงเงินกับยัง
ต้อง เหมือนผมนี่ดิอะไรกับเมียนักหนา
เออคือกันละจิโกก็ได้ถ้าเมีย เบิ่งเมียอยู่เสาร์อาทิตย์บางหนึงบ่ได้มาหาเฮาจักหน่อยดิ
บ่ได้โอนอัวนี่เถียงกันมู
เออ เออหายแต่กันโอนอัวกับเมียเบิดมื้อ
ไม่ใช่หรอกพี่ ต้องพี่เอาเท่าขอบนะ เอาเท่าไม่เอาส้นเสาเนี่ย
ส้นเสาของจิโกส้นเสาไว้ก่อนของจิโกส้นเสาไว้ก่อน
แนวนี้แนวนี้ แนวขนานกันเนี่ยตรงมาตามตามอีก
เออ
ตามอีก
ของเมื่อต้องตัดออกอีก <laughs>
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อว่าสันเถาะ
ถ้าเราแนวถ้าเราแนวขนานกันมันก็จะไม่เท่ากันไง
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ